ลองนึกภาพว่าคุณกำลังเข้าไปในป่าสักแห่งของออสเตรเลีย คุณกระหายน้ำก็เลยเดินไปที่ลำธารที่ใกล้ที่สุด ทันใดนั้นคุณก็รู้สึกว่าคุณกำลังน้ำมูกไหล มันแปลกเพราะว่าคุณมีสุขภาพแข็งแรงดี คุณหยุดแล้วก็รอ ผ่านไปไม่กี่วินาที จมูกคุณก็เริ่มคัน เวลาผ่านไป สองสาม นาที คุณก็น้ำตาเอ่อ ลำคอเริ่มคันและบวม คุณหายใจแทบไม่ออกแล้วก็จามอยู่ตลอดเวลา ดูเหมือนคุณกำลังสูดอากาศที่มีพิษ แต่มันเป็นพิษอะไรล่ะ อนุภาคที่เล็กที่สุดของพืชที่อันตรายที่สุดในโลกกำลังลอยอยู่รอบตัวคุณ มันชื่อกิมปี้กิมปี้ นั่นไงล่ะ มันดูธรรมดานะ เป็นพุ่มขนาดเล็กที่มีลำต้นแล้วก็ใบสีเขียว ยิ่งเข้าใกล้คุณก็ยิ่งรู้สึกแย่ คุณต้องสูดอากาศมากขึ้น และผิวของคุณเริ่มเป็นผื่นแดง การอยู่ตรงนี้ทำให้คุณเจ็บปวด คุณอาจหมดสติถ้าคุณยังคงอยู่ที่นี่ต่อไป คุณรู้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณสัมผัสพืชชนิดนี้ มันจะรู้สึกเหมือนเข็มร้อนจี๋มาเจาะเข้าที่ผิวของคุณ และแม้ว่าคุณจะวิ่งหนีไปให้ไกลที่สุดจากที่นั่นในทันที แต่ความเจ็บปวดก็จะยังไม่บรรเทาลง ผลกระทบของเข็มพิษจะคงอยู่นานหลายชั่วโมง ผ่านไปหลายวัน ความเจ็บปวดก็จะยังคงอยู่ หลายสัปดาห์ และหลายเดือนผ่านไป คุณก็ยังคงรู้สึกได้ คุณล้างบริเวณที่สัมผัสด้วยน้ำเย็นและสบู่ แต่วิธีนี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมาก มันอาจจะไม่หายไปเป็นเวลาหลายปี และขนของพืชเล็กๆทั้งหมดที่ทะลุเข้าไปในผิวของคุณ อาจจะอยู่กับคุณตลอดไป พิษร้ายของกิมปี้กิมปี้นั้นสูงมาก จนแม้ว่าคุณจะฉีกใบของมันหนึ่งใบ แล้วสัมผัสมันหลังจากผ่านไปหนึ่งปี มันก็จะยังสร้างความเสียหายให้กับร่างกายของคุณได้ ข่าวร้ายคือพืชชนิดนี้สังเกตเห็นได้ยาก คุณอาจสับสนมันกับหญ้าเจ้าชู้หรือตำแยได้ ลองนึกภาพดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีคนตกลงไปในพุ่มไม้ ลักษณะเด่นของมันคือชั้นขนปุยบางๆบนใบไม้แต่ละใบ แต่ระวังให้ดี ขนปุยนี้ประกอบด้วยขนพิษหลายพันเส้น พวกมันลอยไปรอบๆพืชด้วย เพราะงั้นการอยู่ใกล้โดยไม่มีหน้ากากป้องกันแก๊สพิษจึงเป็นเรื่องอันตราย หน้ากากทางการแพทย์ธรรมดาอาจไม่ช่วยอะไร เพราะเส้นขนทะลุผ่านเนื้อผ้าได้ ข่าวดีก็คือมีพืชชนิดนี้ไม่มากนักบนโลก และผู้คนมักจะติดป้ายเตือนไว้ใกล้พวกมัน เจ้าพืชร้ายนี้เติบโตในออสเตรเลีย คนงานเหมืองทองค้นพบมันในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ใกล้กับเมืองกิมปี้ และมีบางอย่างบอกฉันว่ามันไม่ใช่การค้นพบที่มีความสุขที่สุดแน่ แม้กระทั่งตอนนี้กิมปี้กิมปี้ก็ยังคงสร้างอันตรายอย่างร้ายแรงต่อคนตัดไม้และนักท่องเที่ยว คุณอาจบังเอิญสัมผัสมันด้วยมือเปล่า การแตะแค่ครั้งเดียวก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้คุณสูญเสียความสามารถในการใช้มือไปหลายสัปดาห์ ในบางกรณีบริเวณที่สัมผัสมันจะยังคงเจ็บปวดอยู่เป็นเวลาหลายสิบปี ชายคนหนึ่งตกลงไปในพุ่มไม้และเสียสติเพราะความเจ็บปวด ผู้คนเปรียบเทียบการโดนขนพิษของกิมปี้กิมปี้ว่าเท่ากับโดนตัวต่อ สามสิบ ตัวต่อยในเวลาเดียวกัน แล้วคุณก็ไม่รู้ด้วยว่าจะกำจัดมันยังไง ผู้ชายคนหนึ่งรู้สึกไม่สบายทุกครั้งที่อาบน้ำเป็นเวลาสองปีหลังจากสัมผัสพืชชนิดนี้ ถ้าต้องการศึกษามัน คุณต้องสวมชุดป้องกันและหน้ากากป้องกันแก๊สพิษ ไม่ควรเผยผิวของคุณเลย ให้ใส่ขากางเกงในรองเท้าบูท สวมถุงมือป้องกันและออกมาจากป่า มันเติบโตในชายป่าใกล้กับลำธาร กิมปี้กิมปี้เป็นหนึ่งในหกชนิดของต้นไม้มีพิษที่มีถิ่นกำเนิดในออสเตรเลีย พวกมันชอบแสงแดดและพืชพันธุ์รอบตัว ขนทุกเส้นบนใบเป็นพิษ เมื่อสัมผัสกับพื้นผิวอะไรก็ตาม มันจะเปิดออกและพ่นสารพิษแสบร้อน จากนั้นความเจ็บปวดจะเพิ่มขึ้น และผิวหนังก็เปลี่ยนเป็นสีแดง ระยะเวลาของผลกระทบขึ้นอยู่กับจำนวนเส้นขนที่ทะลุผ่านร่างกายของคุณ หลังจากผ่านไป สองถึงสาม ปี คุณอาจกดบริเวณที่ถูกขน แล้วรู้สึกว่ายังมีขนอยู่ ไม่มียาแก้พิษ เพราะนักวิทยาศาสตร์ยังไม่รู้ว่าส่วนประกอบของพิษนั้นมีอะไรบ้าง สิ่งที่พวกเขารู้ก็คือผลกระทบจากพิษนั้นกินเวลานานหลายปี มันทนต่ออุณหภูมิที่เย็นและร้อนได้ น้ำก็มีแต่จะช่วยเพิ่มผลกระทบของมันเท่านั้น ตัวอย่างพฤกษศาสตร์ของพืชชนิดนี้ในห้องปฏิบัติการยังคงเป็นอันตราย แม้ว่านักวิทยาศาสตร์จะเก็บรักษามันไว้เป็นเวลาหลายปีก็ตาม หลังจากคุณเดินผ่านกิมปี้กิมปี้แล้ว อย่าลืมฆ่าเชื้อตัวเอง ถอดเสื้อผ้า รองเท้า หน้ากาก และแว่นตาออกอย่างระมัดระวัง ซักชุดป้องกันในเครื่องซักผ้าและล้างทำความสะอาดทุกอย่างให้ดี ขนเล็กๆอาจอยู่ในกางเกงหรือแขนเสื้อ เพราะงั้นควรระมัดระวัง พิษร้ายนี้ทำให้กิมปี้กิมปี้เป็นพืชที่มีการป้องกันที่ดีที่สุดในโลก แต่เดี๋ยวก่อน นั่นอะไรอ่ะ คุณเห็นรูเล็กๆเหล่านี้บนใบไหม เหมือนมีสัตว์มากินมัน พวกนี้คือสายพันธุ์ด้วงที่ออกหากินเวลากลางคืนทั่วไป พวกมันกินกิมปี้กิมปี้ได้ตลอดทั้งวัน เนื่องจากขนที่เป็นพิษทำร้ายพวกมันไม่ได้ แมลงพวกนี้ไม่สนใจหรอก กิมปี้กิมปี้เป็นอาหารกลางวันที่ perfect เพราะไม่มีใครมารบกวนแมลงเหล่านี้ได้ในขณะที่พวกมันกำลังอยู่บนพืชชนิดนี้ และใช่ สัตว์ทุกตัวที่อาศัยอยู่ใกล้ๆ รู้ดีว่าอย่าเข้าใกล้มันจะดีกว่า แต่มีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวหนึ่งที่ไม่กลัวกิมปี้กิมปี้ มันคือพาเดเมลอนขาแดง มันดูเหมือนจิงโจ้ตัวน้อยแล้วก็ชอบกินใบกิมปี้กิมปี้ นักวิทยาศาสตร์ยังไม่รู้ว่าอะไรกันแน่ที่ปกป้องสัตว์ชนิดนี้จากขนพิษ เรารู้เกือบทุกที่ที่พืชชนิดนี้เติบโต ผู้คนติดตั้งป้ายเตือน ถ้าคุณเห็นป้ายก็อย่าเข้าไปใกล้เลยนะ กิมปี้กิมปี้เป็นพืชที่แย่มาก แล้วพืชที่ยึดครองโลกและทำลายพืชผลทั้งหมดได้ล่ะ มันไม่ต้องการเงื่อนไขที่เอื้ออำนวยต่อการเติบโต มันอยู่รอดได้ในที่ฝนชุก ในที่แห้งแล้งภายใต้แสงแดดที่แผดเผา ที่ที่อุณหภูมิต่ำและสูง มันชื่อฮอกวีดยักษ์ ถ้าเมล็ดของพืชนี้เข้าไปในแปลงผักหรือทุ่งข้าวสาลี มันก็จะโตแทนที่คู่แข่งทั้งหมดภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์ ลมพัดเมล็ดฮอกวีดยักษ์และกระจายพวกมันไปยังพื้นที่ใกล้ๆได้ พืชชนิดนี้ทำให้ระบบนิเวศทั่วโลกแย่ลงได้ มันเติบโตเร็วเกินกว่าที่มนุษย์จะกำจัดได้ทัน ถ้าฉีดพิษบนใบมันก็ไม่ได้สนเลย คุณปล่อยแมลงเต่าทองเข้าไปในอาณาเขตของฮอกวีดยักษ์ มันก็ไม่สนใจเช่นกัน มันทวีคูณอย่างรวดเร็ว และมีอายุยืนยาวกว่าพืชหลายชนิด ฮอกวีดยักษ์เข้าสูงได้พอๆกับบ้านชั้นเดียว และรากก็หยั่งลึกลงไปใต้ดินได้ การสัมผัสมันด้วยมือก็เป็นอันตรายเช่นกัน มันอาจทำให้ผิวของคุณเป็นผื่นแดงได้ และมันก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกดีนักหรอก นั่นเป็นวิธีที่ทำให้มันยากจะต่อกร พิษนี้ทำลายพืช พุ่มไม้และดอกไม้ที่อยู่ใกล้เคียง นักวิทยาศาสตร์ยังคงสร้างพิษที่มีประสิทธิภาพเพื่อต่อสู้กับพืชประหลาดนี้ไม่ได้ ไม่มีแมลงที่มันกินเป็นอาหาร นั่นเป็นเหตุผลที่ฮอกวีดยักษ์เป็นหนึ่งในพืชที่อันตรายที่สุดในโลก มันไม่มีศัตรูในธรรมชาติเลย แต่นักวิทยาศาสตร์มั่นใจว่าวิวัฒนาการจะสร้างสิ่งมีชีวิตที่สามารถทำลายฮอกวีดยักษ์ได้ อาจจะเป็นแมลงขนาดเล็ก หรือแบคทีเรียที่เป็นกาฝาก แต่กว่าเรื่องนั้นจะเกิดขึ้นเนี่ย เราก็ต้องต่อสู้กับพืชร้ายชนิดนี้ไปเองก่อน ผู้คนใช้เงินหลายล้านเพื่อพยายามกำจัดมัน แต่ก็ไม่เป็นผลเสมอไป คุณเผาทุ่งได้ แต่ถ้ายังมีเมล็ดอยู่ มันก็จะเติบโตได้อย่างรวดเร็วบนพื้นดินที่ไม่เกรียม คุณได้เห็นพืชที่อันตรายที่สุดในโลกไปแล้ว แต่ถ้าเป็นต้นไม้ล่ะ ต้นแมนชินิลเติบโตในฟลอริดา ลำต้นของมันหลั่งยางพิษที่เป็นอันตรายต่อผิวของคุณ แต่มันจะแย่ลงมากในช่วงฝนตก เมื่อน้ำหยดลงบนเปลือกมันก็จะผสมกับพิษ จากนั้นพิษเหล่านี้ก็จะกระเด็นจากต้นไม้และมาโดนผิวหนังของคุณได้ ใบและผลก็มีสารพิษเช่นกัน เพราะงั้นอย่าไปหลบอยู่ใต้ต้นไม้ต้นนี้ในสภาพอากาศเลวร้ายล่ะ เห็ดพุ่มไม้และดอกไม้ก็ไม่เติบโตใกล้ต้นไม้นี้เช่นกัน สัตว์ไม่เข้าใกล้มัน นกไม่เกาะบนกิ่งก้านของมัน ต้นแมนชินิลทนต่อน้ำและอุณหภูมิสูง อย่าพยายามไปเผามันเลย ควันที่มันปล่อยออกมาระหว่างการเผาไหม้ก็เป็นพิษ และเป็นอันตรายต่อดวงตาของคุณได้ ชาวบ้านได้ติดป้ายวงกลมสีแดงเอาไว้ที่ต้นไม้ต้นนี้